สบาย อู้แซ่บ
สวัสดีครับ หลังจากบ่ได้พ้อกันโดนกลับมาพ้อกันอีกแล้วครับกับช่องอ้ายบอย By อีสานครับ กับวิถีชีวิตไทบ้าน แล้วมื้อนี้สิพามาเบิ่งครับว่าเราสิเฮ็ดหยังกันครับ นี่ครับทีมงานกำลังงมหอยครับมื้อนี้เดี๋ยวสิพามากินข้าวอยู่ไร่อยู่นาครับผม
บ้าใหม่ยศอันนั้นให้บักดีนะ
ที่มันขึ้นได้เบิ่งมีบ่
กะละมัง
ครับหอยมีตัวใหญ่ครับผม แต่ละคนแต่ละหน้าที่ครับ
สบาย
หลังจากที่เหตุการณ์เหตุงานมาครับ นี่ครับแผนกใส่มองครับผม แผนกให้กำลังใจกับย่างตาม เสร็จแล้วก็ลงไปใส่มองกันเลยครับ ใส่บดแป๊บเดียวก็ได้ปลามาแล้วครับ นี่ครับผม ปลาก็ติดเรื่อยๆครับ นี่ครับผมผลงาน จากนั้นก็เก็บผักบุ้งเพื่อจะไปผัดน้ำ เสร็จแล้วก็เก็บ
ผัดใส่เกลือ
เอาผักบุ้งไป เพื่อสิผัดได้เลยครับ แต่ละแผนกครับผมนี่ฝานมะฮุ่งเอาไว้ตำ
ต่อไปกะ
นี่ครับปลาที่ได้มา มาล้างบักหอยกัน นี่ครับผม ปลาที่ได้มา นี่ครับแผนกดังไฟครับผม แผนกคั่วปลาต่างหากครับ แผนกให้กำลังใจคือเก่า เสร็จแล้วเราก็เอาหอยเพื่อสิมาต้มครับผม นี่ครับผม บักหอยมีตัวใหญ่ครับ แล้วก็ใส่เกลือใส่ใบกะเพราลงไปให้มันหอมครับ แล้วก็เอาน้ำมาใส่จักหน่อยหนึ่งครับบ่ต้องใส่หลายครับเพราะว่าน้ำในหอยมีอยู่แล้ว แล้วก็ตั้งไฟต้มไปเลยครับ นี่ครับแผนกเติมไฟเติมฟืนครับ เสร็จแล้วเราก็เตรียมพริกเพื่อที่มาผัด ผักบุ้งครับ โดยเชฟเอกครับผมเชฟทีมงาน ครับผัดบุ้ง แล้วก็เตรียมเครื่องต้มปลาไปพร้อมครับ แล้วก็ตั้งไฟครับผมเอาน้ำมันใส่ เสร็จแล้วก็ลงพริกเลยครับผม เชฟเอกคือเก่าครับ เอาผักบุ้งลงไปเลยครับ
เลย
เติมน้ำจักหน่อยเป็นที่เรียบร้อยครับ
ร้อย แซ่บ
เมนูผัดผักบุ้งนาครับ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนครับ เอากลับมา หมักปลาครับเพื่อสิทอด กับเชฟทีมครับนี่ เสร็จแล้วก็นวดครึ่งให้เข้ากันสุดท้ายก็เฮ็ดเฮียครับ <laughs> แล้วก็มาตั้งน้ำมันครับผม ปลาลงเลยครับ นี่ครับแผนก ฟืนคือเก่า นี่ก็ เฮ็ดไม้จิ้มหอยครับ เสร็จแล้วตักไปก่อน รอกินนำกันเทื่อเดียวครับปลาก็โอเคแล้ว สุกแล้วเอาไว้ก่อนครับ ต่อไปเราก็มา
แซ่บ
ตำเครื่องตำบักหุ่งครับ เชฟเอกคือเก่า โยะครับ เสร็จแล้วก็ซิมเบิ่งครับผม โอเคครับเสร็จแล้วผ่านแล้วก็
อืม
ตักใส่จานรอไว้กินทีเดียวพร้อมกันครับ
แล้วก็ยำใส่อันนี้เอา
แล้วก็มาเมนูต่อไปครับต้มปลาครับ นี่น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ปลา สุดท้ายก็เชฟเอกคือเก่าครับใส่หลายแซ่บหลายผงชูรส
แซ่บ
ปรุงเครื่องเอาตามใจชอบไปเด้อครับ เสร็จแล้วต้องกะเพราครับที่เด็ดครับต้องไปเอากะเพราก่อน นี่ครับใส่เลย ใส่อีก ใส่เบิดเลย โอ้โหเบิ่งครับผลงาน ใส่บักนาวจักหน่อยครับ เสร็จแล้วก็ซิมครับผม
โอ้แซ่บ
เอายัง
ซิมผัดผักบุ้งครับ
แซ่บมันต้องแซ่บครับ แล้วก็ไปขาดดีที่เกือบตาย
ทอดปลาพอดีครับ
ขอร้อง
กับแจ่วแซ่บ
ใจหลังร้องไม่ทัน
ๆโดยเชฟทีม
ลุงลุง
ตำบักหุ่งนัวๆครับ
ครับ
บรรยากาศดีๆครับผม นี่ครับตำบักหุ่งกับบักหอยครับ โอ้ยเข้ากันครับ สุดยอดครับ
กับที่หนึ่งอ่ะ
ไข่ปลาครับผม หลังจากเหตุการณ์เห็นงานเมื่อยครับ มารวมตัวกัน
ต้มพอดี
งมหอยหาปลา
จะคำแนะนำเนาะครับเนาะ แต่ที่หนึ่งอะครับ
ครับผมสดคำใหญ่ๆครับ สุดยอด โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ครับผู้ใดมัก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วมาติดตามกันว่าสิเฮ็ด มีคลิปหยังออกต่อไปนะครับเนาะ สำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อนครับ กลับมาพ้อกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ